เฮ้ยมันมีเหมือนผ้าปิดตาอยู่ข้างหลังด้วย
ตายตายแป๊บนึง
เอ๊ย ปิดปากว่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม เกมอะไรอะ เพื่อนบอกทางเราปิดตาเหรอ เออ ฟีล ๆ นั้นแหละ โอเค
เออ
งั้นเรา เราไปกันเลยดีกว่าไป
เกมชื่อมันชื่อแบบ Tell Me
Tell me
บอกฉัน มา
Tell me Tell me ตื๊ด ๆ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  อะไรสักอย่าง
กูจะชวนมึงนะเดี๋ยวกูเป็นอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวกูเป็นคนบอกทางเอง
เป็นอะไรดี
เชื่อใจกู เราจะรอดไปด้วยกัน กด กด อา
Why
วันนี้เราจะมาบอกทางเพื่อนกัน
you can see เลี้ยวนะ
เป็นยังไงเรามาดูกันเถอะ
หิน ไม่เห็นเลยจริงๆด้วย
เอ่อ ตรง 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 ตรงเลย ตรงเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตรงแล้วกระโดด เออ มุมนั้นแหละ ตรง ตรงตรง
ว้าย
อย่าเดินเบี้ยวนะ เดินตรง
จริงเหรอ
เออ เดินตรง ไม่มีอะไรเลย
เออ กลัวตกอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขวาเกิน ขวานิด ๆ ขอขวา สี่สิบห้า องศา ขยับซ้ายนิดหนึ่ง ขยับซ้ายอีกนิดหนึ่ง
เออ
ขอขวาอีกนิดหนึ่ง
เออ
ขวา
เออ
เออ ตรง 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 เป๊ะมาก เดินเลย เดินไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรขวางเลย แล้วก็
เอาเหรอเหรอ
ต้องเข้าอุโมงค์เปล่า เดินตรงไป เดินเลี้ยวขวา
ว้ายมันเลี้ยวเอง
จริงเหรอ
เฮ้ย
ทำไมเลี้ยวเองวะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ไม่เมื่อกี้มันชนอะไรไม่รู้
เลี้ยวขวา เฮ้ย จะเดินติดกำแพงทำไม เดินถอยหลังมาเดินถอยหลังมาก่อน
ไม่เห็น
เดินถอยหลังมาก่อน เออ ถอยหลัง ถอยหลัง หันหลังอีกรอบหนึ่ง แค่ แค่ แค่หันนะ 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 เดินตรงเลย ตรง เอา ไม่ หวา หันหลัง
อะไรเหรอ
เดินไปข้างหลัง เดินตรง
อ่า
อา
เราต้อง
วะ ว้าย เมื่อกี้ก็หลังแล้ว ทำไมจะหลังอีกรอบวะ
อะไรอ่ะ
มันจะเป็นอุโมงค์อะหวา มันจะเป็นอุโมงค์ที่เมื่อกี้เราเข้าไปไม่ได้ อุโมงค์มืด ๆ อะ หันขวา หันขวา
อ่ะฮะหันขวา
อา ตรง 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 กูจะดูว่ามันเข้าได้ไหม
ว้ายกูเดินไปอยู่บนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เข้าได้นี่ เดินตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรง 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 เลี้ยวขวา เลี้ยว อย่า ใจเย็น ๆ เลี้ยวขวา เดินตรง
<laughs>
กระโดด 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 เออ กระโดดอีกรอบหนึ่ง กระโดดอีกรอบหนึ่ง ตรง กระโดด ขยับนิดหนึ่ง
ต้องกระโดด
ขยับซ้ายนิดหนึ่ง เออ กระโดดกระโดด
นะ
กระโดด กระโดดเออ
กระโดด
กระโดด นั่นแหละ นั่นแหละ เดินตรงเลย
ตลกอ่ะ
เฮ้ย กว่าจะได้ เหนื่อยว่ะ เหยียบเลยวะเนี่ย ตรงเลย ไม่ ๆ ไม่ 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 หยุด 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 <chuckles> เดี๋ยว หันหลังหันหลังพอ
อะไร
หันหลังพอ หันหลัง หันหลัง หันหลังพอ
หลังอ่ะ
อา หันหลัง ขอเลี้ยว ขอขยับซ้ายนิดหนึ่ง ขยับซ้ายนิดหนึ่ง
อึ๊บ
ขออีกนิดหนึ่ง
อึ๊บ
เออ ตรง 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 เดินตรง เดินตรง มึงจะขยับขวาอีกทำไม ให้เดินตรง
เอามันมันเป็นหัว
เธอไม่เป็นไร
นี่เหรอ
เออ ตรง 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 เดินติดกำแพงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันจะไหลไปเอง เดินตรงไป
ว้าย
หันซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึงมันติดกำแพง อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยหันขวาดิหันขวาหันขวาโทษโทษ
ว้ายออมสินนะ
เอาตรงไปตรงไปตรงไป ตรงตรงอ่ะตรง
ตรงตรง
ตรงแล้วไงต่อวะหยุดหยุดกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นทางหันขวา แค่หันนะ
อยากเห็นบ้างอ่ะ
หันขวาหันขวา เอ่อหันซ้ายนิดนึง หันซ้ายนิดนึง
อึ๊บ
อ่าตรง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  ตรงพี่บ่าวพี่บ่าวตรง เอ้
ว้าย
ยติดกำแพงหันขวา หันขวาเออตรงตรงเลยตรงเลยไม่ต้องขยับเลยนะขอตรงตรงกระโดดอ่ะไม่ต้องกระโดดเหรอ ตรงไปตรงไป ขยับซ้ายนิดนึงติดกำแพงกระโดด กระโดดเลยกระโดดได้ตรงนี้เชื่อกู เอ้ยตรงไป หันหลัง
ถูก
หันหลัง
กูอยู่ไหนมาเนี่ย
หันหลังหันหลังโอ้ไม่เห็นเลยโอ้โหหัวบางว่ะเดินตรงดิ เออเออขยับขึ้นมา เดินตรงแล้วกระโดด
อึ๊บ
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อะไรต่อวะเดินตรงแล้วกระโดด ใช่ป่าวะ
อึ๊บ
ใช่ป่าวะกูมาถูกทางไปเนี่ยเออเดินตรงแล้วกระโดดถูกถูกถูก
เดินไปแล้วเนี่ย
เออหันซ้ายหันซ้าย เออตรงตรงตรง ตรงแล้วก็กระโดด เอออย่างตันเละเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมองไม่เห็นมืด มืดจังเลยวะ หันซ้าย หันซ้าย อ่ะตรงตรงตรง ตรงนิดเดียวนะไม่ต้องตรงเยอะ
ต้องเฉียงต้องเฉียง
กูไม่เห็นทาง ตรง ตรงเลยตรงเลย ตรงไม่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 เมื่อกี้ก็ตรงอยู่แล้วนี่ทำไมมันหันหันซ้ายหันขวา
ติดอะไรวะ
เออตรงไปเลยตรงไปเลยไม่ตกตรงไปเลยไม่ตกติดกำแพง โอเค
หรือว่ากูควรเล่นอีกวะ
หันขวา
อึ๊บ
กระโดด อ่ะกระโดด กระกระโดดกระโดดเออเอออะไรวะมึน มึงมันมืดมากเลยอะตรงเนี้ยแค่แค่กูมองตรงนี้ก็มืดมากเลยอะ
หรอ
มองไม่เห็นทางอะบาลองหันขวาดิ
แป๊บนึง
หันขวาหันขวา ตรงตรงตรง เดินได้ใช่ไหมตรงตรงเดินเดินเดิน ฮะ ไม่อยากจะเชื่ออะไรวะเนี่ยมืดไปหมดเลย แล้วคือกูหมุนคอไม่ได้อ่ะมันหมุนตามตัวมึงเลยอ่ะ
จริงเหรองั้นกูหมุนให้อ่ะ
เออ เออหมุนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไม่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  ไม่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 หมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูบอกเออดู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  อะไรวะกูอยู่ไหน
ตลกว่ะ
มันทางขึ้นยังไงวะอ๋อมันกระโดดโอ้โหกระโดดอย่างนี้วะจะกระโดดได้ไหมวะหมาหันหลัง ทำไมหลังเป็นงั้นวะอ่ะหันขวาหันขวา กระโดด กระโดดไปข้างหน้า เออ แล้วก็เดินข้างหน้าไปนิดนึง เดินขยับไปข้างหน้านิดนึงหันหลังหันหลังพอนะหันหลัง
หันหลัง
เออขยับซ้ายนิดนึง ไม่ไม่ไม่ หันซ้ายนิดนึง อ่ะโอเค เป๊ะ เออมันจะเป็น
<laughs>
มันจะเป็นทางกระโดดแบบ มันจะเป็นทางกระโดดแบบว่า ข้างล่างเป็นพื้นที่ต่ำกว่าแต่มึงต้องกระโดดไปอีกฝั่งอะที่มันสูงกว่า เก็ตปะ
ฮะ อ่าอ่า
มึงต้องถอยหลังอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันติดริมไปหน่อย
เก็ตอยู่
ถอยหลังอีกนิดนึง แล้วก็เดินกระโดดเลยนะ
เออ
เออ มึงเอาให้ติดกำแพงเลยเอาเข้าไปไม่เออ
หนึ่งสองสาม อู้
ก็ได้นี่วะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่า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 กลัวไม่เห็นอย่าหันเล่น
เออเออเก่งเก่ง
เออหันให้หน่อย หันไปทางขวา
หันมาไหน
เออ หันทาง ขวามือกับขวากูไม่เหมือนกันด้วยดีว่ะ หันไปซ้ายไปหันไปซ้าย
ซ้าย
ซ้ายอีก
ซ้ายอีกเหรอ
อืมซ้ายอีกมันไม่เห็น อ๋อโอเค หัน ขวานิดนึง
ฮึบ
อีกนิดนึง
ฮึบ
อ่า แล้วก็เดินตรงไปกระโดดเลย
แป๊บนึงนะ
เดินตรงแล้วกระโดด
ฮึบ
ยี่สิบสองเมตรแล้วมึง แล้วก็หันซ้าย หันซ้าย กระโดด กระโดด กระโดดเลย กระโดดเลย กว่าจะได้ แทบร้องไห้หันมาข้างๆ เออนั่นแหละ แล้วก็เดินตรงเลย ตรงเลย ตรงเลย ตรงไปเลย ไม่มีอะไร เออเอออย่างนั้นแหละเออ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 อุ้ยดีนะมี เดินตรงเดินตรงเดินตรง
อย่าทำเสียงนั้นดิ
เดินตรง เดินตรงเฮ้ยเพื่อนตก
อะไรอะ อะไร
มีเพื่อนทำยังไงดีวะ
บอกกู
หันหลังหวาหันหลังหวาหันหลัง หวาหันหลังหวาอยู่นิ่งๆหวาอย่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 าตกกระโตกกระเตกนะหวาเดินตรงไปข้างหน้านิดนึงหวากระโดด กระโดด กระโดดไป เออเออนั่นแหละอย่าตรงนะ อย่าเดินนะ อย่าเดินนะ
เออเออเออ
หันซ้าย หันซ้าย เออ ตรงไป ตรงไป ตรงไปข้างหน้า ตรงไปข้างหน้า เออ ตรงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดพอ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  หันซ้ายดิหันซ้าย หันซ้าย
ตลกอ่ะ
ตรงไป ตรงไป
อ่า
ตรงไป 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 ตรงไปไหนวะ อ๋อ กระโดดเหรอ หวา หันขวา ไม่ไม่ยังยังยังมันกระโดดตรงนั้นไม่ได้ หวาหันขวา หวากระโดด แล้วก็หวาหันซ้าย หันซ้าย เดิน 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 แล้วก็กระโดด กระโดด กระโดดไปทางซ้าย กระโดดไปทางซ้าย เออ แล้วก็ตรงไปกระโดด
อ่า
ตรงไปกระโดดสองรอบ ตรงไปกระโดดสองรอบ
เออเออ
เออเออ ใจจะวาย หวาตรงนี้ต้องระวังมากๆนะ มันเป็นเหว
โอเค
หวาหันซ้าย กระโดดสองรอบ ไม่ เดินไปข้างหน้ากระโดดด้วยสิ
อ๋อเดินเดิน
กระโดดอีกรอบหนึ่ง หยุดนะ หยุด หยุด
หยุดหยุด
หยุด
หยุด
หันขวา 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 เอ๊ย หันขวาอีกนิดหนึ่งค่ะอีกนิดหนึ่ง
ผมสุดตัววะ
อีกนิดหนึ่ง เดินตรงไปข้างหน้าแล้วกระโดด ตรงข้างหน้า กระโดดอีกรอบหนึ่ง เออ หันขวา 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 เดินตรงไปข้างหน้าก็กระโดด กระโดด กระโดด กระเออ
อึ๊บ
ตอนแรก กระโดด
อึ๊บ
เออ นั่นแหละ เดินตรงไปข้างหน้า ติดกำแพงเลย ติดกำแพงแล้วหันขวา กระโดด เออ
อ่า
น่าจะ อุ๊ย เหี้ย กูตกใจ
อือ
โอ้โฮ นึกว่ามึงจะเดินไปตกเหวแล้ว
อะไรอะ
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ มันเป็นทางแคบมากเลยเว้ย มึงอย่าหันกระโดกกระเดก อย่าหันกระโดกกระเดก
โอเค
กระโดดกระโดดพอกระโดด
โอเคโอเค
กระโดดแล้วไปข้างหน้า กระโดดแล้วเดินไปข้างหน้า เออ แล้วก็เดินไปข้างหน้า แล้วก็กระโดด ลิ้นพันแล้ว เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ไม่มีอะไร ปลอดภัย ทางกว้างขึ้นแล้ว กระโดด กระโดด หยุด ๆ อย่ากระโดด เออ นั่นแหละ แล้วก็กระโดด เดินไปข้างหน้าแล้วก็กระโดด เดินไปอีก เดินไปอีก เดินไปอีกนิดหนึ่ง ยังไม่ถึง
อุ้ยเหมือนจะตกเลยอ่ะ
กระโดด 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 เออว่ะ ติดกำแพงนะหวาติดกำแพงแล้วก็เดินตรงไป
เนี่ยเหรอ
ไปไหนวะ ขวา ติดขวา เออ ขวา ขวา เออ กระดึ๊บอีกนิดหนึ่ง กระดึ๊บอีกนิดหนึ่ง ไม่ต้องกระดึ๊บแรงนะ อีกนิดหนึ่ง ติดกำแพงอยู่ เออ อันนี้กระโดดได้เปล่า หวาลองเดินตรงไปข้างหน้าแล้วกระโดดดู โอเค ไม่ได้ โอเค พอ ๆ ๆ ซ้าย ซ้าย ซ้ายเดินตรงไปเลย ตรงไปเลย ไม่ ๆ ๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ ตรงไป ตรงไป ตรงไปเลย อีกนิด กระดึ๊บ
อ่า
กระดึ๊บ
อ่า
กระดึ๊บ กระดึ๊บกระดึ๊บไป
เดี๋ยวดิ
กูกำลัง ดูทางอยู่ แป๊บหนึ่ง กำลังงง อ๋อ อ๋อ หวาตรงไป หวาตรงไปจนรู้สึกติดกำแพงนะ โอเค แล้วก็หันขวา หันขวาเดินลงไป เออ หันซ้าย หันซ้าย ซ้ายเดินตรงไป
อ่าฮะ
หันซ้ายเดินตรงไป ตรงไป ตรงไปเลย ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ติดกำแพง โอเค หันขวา เดินตรงไป
อ่าฮะ
ตรงไปอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง หยุด ๆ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  ลงไปเลย หันซ้าย หันหลัง หันหลัง
หันหลัง
ตรงนั้นแล้วก็กระโดดขึ้น
อึ๊บ
โอเค หยุดนะ
โอเค
<chuckles>
หยุดนะ
หันขวา หันขวา เร็ว ห้าสิบสอง เมตรแล้ว เดินตรง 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 อย่า อย่า เดินตรง กระโดด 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 กระโดด
อึ๊บ
อย่า เอ่อ
ไหนวะ
ตรงไป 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 หยุด ๆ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  หันขวา หันซ้าย หันซ้าย
อ่า
หันซ้าย ตรงไป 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 อย่า หยุด ๆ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  อ๋อกระเถิบมาหลังอีกนิดนึงกระเถิบมาหลังอีกนิดนึง
อ่ะฮะ
อีกนิดนึง
ไม่เห็นอะไรไม่รู้อ่ะอ่ะฮะ
หยุด แล้วก็เดินเดินตรงไปข้างหน้าหยุดไม่ใช่ข้างหน้านะนะหยุดหยุดไม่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 หันซ้ายหันซ้ายอ่า แล้วก็เดินตรงไปข้างหน้ากระโดดกระโดด
อ่า
ข้างหน้ากระโดดหันซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึง หันซ้ายนิดนึงหยุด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  จะกระโดดลงไปทำไม
ตกเหรอ
เออ ยังยังไม่หล่นมันกระโดดลงไปกลับไปที่เดิมเอาไปไม่เป็นไร
เออ
ตรงไปตรงไป
ตรงเนี้ยเหรอ
อืมตรงเลย แล้วก็หันซ้าย ขอกระดึบสี่รอบ
หนึ่งสองสาม สี่
เออแล้วก็หันขวาเอ้ยหันซ้ายหันซ้ายโทษโทษ
อุ้ย
เดินตรงไปกระโดดอย่าไม่มีอะไร พื้นมันต่างระดับเฉย
อ๋อเหรอ
ๆหยุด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 ตรงนี้นะหยุดตรงนี้นะหน้าจออยู่ตรงนี้นะตรงไปเดินตรงเดินตรง
อืม อืม
เดินตรงเดินตรงกระโดด กระโดด อ่าหยุดหยุดหยุดอ่าขึ้นพอดีเลยเว้ย
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้ my god
หยุดเอ้า จะกระโดดลงมาทำไม หันหลังหันหลัง หันหลัง เอ
หลังคือตรงไหนวะ
อกระโดดกระโดด กระโดดเอ้ย
เออ
เว้ยโทรศัพท์ร่วงเลย เฮ้ยเหนื่อย
มันเกิน
ห้าสิบแปดเมตรโอเค มาดูหน่อยนะ
โอ้ย
ไปทางไหนวะหันขวาให้หน่อยหมุนหน้าจอหมุนหน้าจอให้หน่อยไปดูทาง
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ยุงกัด
วันนี้หวาจะทำได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเย้
โคตรน่ากลัวหันขวาเหรอ
เออ แต่ว่าเออเอออย่างนั้นเออน่าจะไปทางนั้น เออหวากระเดิบซ้าย
อืม
อืมกระเดิบซ้ายตรงไปเลยตรงรู้สึกติดอะไรอ่ะ หยุดหยุด เอ่อหันไปทางซ้าย เดินตรง กระโดด กระโดด หันขวา ขอแบบตั้งฉากแล้วก็กระโดดเดินตรง กระโดดเดินตรงเอ้ยไม่ใช่เดินตรงกระโดดเดินไปอีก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 กระโดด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 เอ้ย แล้วก็หันขวาหันขวา หันขวาก็เดินตรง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  กระโดด กระโดด
อุ้ยมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เดินตรงเดินตรงอยากเห็นมุมมองนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้มาเล่น
กระเดินตรงเดินตรงขอหกขอหกห้าขอหกห้าเลขกำลังสวย เดินเออนั่นแหละไปไปไปขวาขวายังไม่ทันบอกเลยเดินได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เก่งไง
โอ้ย
นี่ไงได้แล้ว
หยุด มันมีกดหยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะหวา มึงเดินกลับหันหลังมานิดนึง กู หวามันเป็นเหวหวาหยุดหวาเดินหวาเดินไปข้างหน้านิดนึงหวาเดินไปข้างหน้านิดนึง
หกเจ็ดสองหกเจ็ด
หวาเดินไปข้างหน้าเหวจริงปะน่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นน่ะมันมืดเอาเรื่องอยู่ หวาเดินตรงไปข้างหน้า หันหลังนิดนึงหันหลังนะไม่ต้องเดิน อ่ามันกดสลับสลับบทบาทได้อ่ะ กดยังไงวะ
จริงเหรอ
ไม่รู้
ว้ายอุ๊ยตกใจ เฮ้ยเอาเรื่อง
จริงจัง
เนี่ยนี่น่ะเหรอ โอ้ my god นี่คืออะไรเนี่ย ฮะ เออ เออมึงเออเดี๋ยวหยุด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 เลยหยุด มึงหันซ้ายนิดนึง เออแล้วก็กระโดดเดินกระโดด
อุ้ยน่ากลัว
เดินไปอีกเดิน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 กระโดด เดินเดินเดินตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงตรง
ตรงเลยตรงเลยไม่มีอะไรเลย เดินกระโดด
เดินกระโดด
เดินไปอีกเดินไปอีกกระโดดอีก
เดินกระโดด
ไปอีกเดินไปเรื่อยๆจนกว่ากูจะบอกว่าหยุด
เดินกระโดด เดินกระโดดเดินกระโดด เดินกระโดด เดินกระโดด เดินกระโดด
หยุดหยุด เออหันขวา
ขวา เท่าไหร่วะ
ขวาอีกขวาอีกอีกนิดนึงอีกอีกอีกเดินไปข้างหน้า หยุดหยุดเดินไปข้างหน้าเดินกระโดด กระโดด เดินกระโดด
เดินกระโดด
เดินไปเรื่อยๆแล้วกระโดดเดินไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆกระโดดเดินไปเรื่อยๆกระโดด
อย่าหันขวานะ อย่าหันขวา อย่าหันขวา
ไม่หันเลย
เออเออเออไม่ไม่ซ้ายซ้ายไปซ้ายอีก โอ้ยซ้าย เสียง
เอาซ้ายอีกนิดนึง
อ่านั่นน่ะถูกต้องเลย
เดินเหรอ
ไปอีกไปอีกเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆหันซ้ายอยู่อย่างนี้นะห้ามหันขวานะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปอีกอีกอีก อีกนิดนึง อีกหันขวาหยุดหยุดหันขวา
จุด จุดจุดหันขวา
ขวาอีก
ขวาอีก
โอ้ยน่ากลัวขวาไม่เอาขวานิดนึงเออนั่นน่ะแล้วก็เดินกระโดดสองรอบ
เดินกระโดดหนึ่งสอง
เออหยุดหยุด ซ้ายหันซ้าย
หันซ้าย
เดินกระโดดรอบนึง
เดินกระโดดรอบหนึ่ง
แล้วก็ซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึง
หันซ้ายนิดนึง
เดินเดินค่อยๆเดินกระดึบ เราจะดูว่ามันเป็นเหวหรือเปล่าโอเคไม่เป็นเดินไปเลย เดินเดินเดินแล้วก็หันขวา
ขวา
เดินนิดนึงกระดึบ สองที ว้าหยุด
เกิดอะไร
หันซ้ายหันซ้าย
หันซ้าย
แล้วก็เดินเลยเลยเดินเลย
เดิน
โอเคหยุดหันขวาหันขวาแล้วก็โดดสองที
หยุด หันขวาแล้วกระโดดสองทีหันขวาแล้วกระโดด
เดินกระโดดสองที
สองที
โอ้หยุดหยุดหยุดโอ้
หยุด
my god ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายโอเคซ้าย
หันซ้ายเออแล้วก็เดินเดินกระโดด โอเคโอเคพอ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  เอ่อเดินกระโดดไปเรื่อยๆติดติดกำแพงไปเรื่อยๆเดินอีกเดินอีกเดินอีกไปอีกไปอีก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 ขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งอีกพอพอพอแล้วก็หัน <laughs> เอ้ยมันไปอีกได้นี่หว่าอีกนิดนึง แล้วมันเดิดได้ป่าวะมึงลองโดดไปเรื่อยๆเดินแล้วโดดไม่ได้วะไม่เป็นไร หันขวา
หันขวา
แล้วก็เดินเอ้ยขวาเยอะไป ซ้ายอีกนิดนึงซ้ายนิดนึงเออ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 แล้วก็เดินเดินเดิน
ไป เดิน
เดินเดินเดินเลยโอ้ยหยุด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 
<chuckles>
กูก็ถึงคิวนะเว้ย
ไม่อยากไปอยู่ตรงนี้
ตลกอ่ะโอเคมึงเดินเอ่อถอยหลัง
ถอยหลัง
เฮ้ยกูไม่ได้หันหลังหยุดหยุดห้ามเดินอะไรทั้งนั้น หันขวาหันขวานิดนึง โอเคเดิน
เดินไปข้างหน้าเหรอ
อืมเดินเลย กดเดินเลยโอเคหยุด หันขวานิดนึงหันขวา หันขวาอีก โอ้ยเยอะไป หันหันซ้ายซ้ายอีกนิดนึง เออแล้วก็เดินโดดเดินโดดไปเรื่อยๆได้ได้ได้เดินโดดไปเรื่อยๆเดินโดดไปเรื่อยๆโอเคโอเคโอเคหยุดหยุดหยุด
ได้ไหม
<coughs> ต่อไปครับกับหลังหัน
กลับหลังหัน
yes sir เอ่อเยอะไปซ้ายอีกนิดนึง อีกนิดนึง
ได้ไหม อ่ะ
โอ้ยเยอะไปขวานิดนึง
โอ้ยปัดเหงื่อเลยเว้ย เย้
ขวา เออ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 โอเคได้อยู่แหละมั้งเดินนิดนึงเดินไปนิดนึงค่อยๆเดินดึบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด อีก หนึ่งที อีกหนึ่งที ไม่ไปไหนเลยวะเอานิดนึงอีกนิดนึงพอพอหยุด
เหรอ
เอ่อแล้วก็เดินกระโดดของไกล
อุ้ย เดินกระโดดขอไกล
ๆอืม เดินแล้วก็กระโดดเออเดินเดินถูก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 แล้วก็เดินกระโดดอีกนิดนึง
ๆได้ไหม
โอเคหยุดขวาขวา
ขวา
เดินเดินเดินไปเลยเดินกระโดดไปเลย เออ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 
อุ๊ยมันเหมือนมันจะตกเลยวะ
ไม่มีตกไม่ตกไม่ตกหันขวาหันขวา
หันขวา
ขวาอีกนิดนึง อีกนิดนึง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย อ่ะฮะ
โอเคเดินเดินเดินกระโดดโอ้ยกูไม่เห็นอะไรเลยอะเดินกระโดด อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด
อ่า กลัวมือแล้วนะ ไม่กดแล้วนะ
ไม่มีอะไรโอเคเดินเดินอีกนิดนึงค่อยๆกระดึบไปเรื่อยๆขอห้าดึบ
เดินเดินอีกนิดนึงเดินอีกนิดนึง อ่ะฮะ
ห้าดึบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หยุดหยุด
หยุด
หันซ้าย
อ่ะฮะ
<laughs> ซ้าย
เอ้ยซ้ายนี่หว่า
ซ้าย ซ้ายอีก
อ่า
อ่าเดินกระโดดไป ดึบไปอีกไปเรื่อยๆเดินเดินเดิน
ได้ไหม
เออเออไปอีกไปอีก ไม่มีอะไรเลยไม่ต้องกลัว โอเคโอเคหยุดหยุด ไปขวา
อ่ะฮะ ขวา
มันมันเดินเข้าไปปะวะ มึงเห็นแคมป์ไฟปะ
เอ้ยกูไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย
ขวาขวานิดนึงขวานิดนึง
ขวานิดนึง
เออ
ขวานิดนึง
ทำไมมึงขยับช้าจังวะ เห็นไหม
ได้ไหม
มันต้องเดินเข้าไปไหมอะลองลองเดินเข้าไปดิ มาหยุด หยุดหยุดนะ กลับหลังหัน โอ้ยเจ็บคอเลยโอ้ยมึงกลับหลังหันเหี้ยอะไรอย่างนั้นวะ
เอ้า
ก็เออเดิน เดินเดินค่อยๆดึบไป
อือฮึ
ห้าดึบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดทำไมมันดึบแปลกๆอ่ะทำไมมึงดึบไม่ตรงกับหัววะเอาใหม่ซ้ายซ้าย
ซ้าย
<coughs> เออเดินไปเลย หยุดนะหยุดอีกนิดนึงอีกอีก
อืม
อีก อีก อีกสามดึบ
หนึ่งสองสาม
อีกสอง
หนึ่งสอง
ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าโอเคไปเลย
เอ้า หนึ่งสอง
หยุด
หนึ่ง
หันขวา
หันขวาเหรอ
หันขวาหันขวาเยอะไปเยอะไปเยอะอีห่า
เอาหันขวา
ซ้าย
เอา
ซ้าย เออเดินเดินเดิน
หนึ่งสองหนึ่งสองเราต้องมีเทคนิคนะ หนึ่ง
ขวาขวานิดนึงขวานิดนึงเออขวานิดนึงขวานิดนึงเมื่อกี้ได้แล้วเออเออเออไม่ไม่เยอะไปเยอะไปเยอะไป
สอง อืม ได้ไหม
ซ้ายเออเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยไม่ต้องดึงแล้ว
อืม จริงเหรอเดินจริงเหรอ
ว้าว โอเคหันขวา <clears throat>
หันขวา
เดินไปตรงตรงไปเลยตรงมาเลย ไม่มีอะไรเลยตรงตรงตรง <laughs> ติดกำแพง
กูชนอะไรวะ
เออเออ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยขึ้นไปกระโดดอึ๊บ เดินไปหยุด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 
หยุด
หันซ้ายหันซ้าย
โอเคหันซ้าย
โอเคเดิน
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง
เดินไปเรื่อยๆเลย
เดินไปเลยเหรอ
เออเออชิดกำแพงไว้เดินไปเดินไป
เฮ้ยหวายอย่าพูดหลอนนะ
เออฮะอ่าฮะ หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
เอ่อ กระดึบไปสองดึบ
ดึบไปสองดึบ
หยุด
โอ๊ยไหนสองดึบกูอะ
อ้าวทำไมสองดึบมึงเยอะจัง
เอ้า
มึงต้องมาเห็นภาพโคตรฮา
จริงเหรอ
โอ๊ยกู
ไม่มึงต้องเห็นของมึงนะมึงรู้ไหมว่ามึง
เครียดแล้วมึงมันกลับมาที่เดิมแล้วเลย
ไอ้บ่ามึงรู้ไหมว่ามึงจะตกแล้วรอบนึงคือมึงไปอยู่ในเหวแล้วแบบว่ามันเป็นรูอ่ะมึง
แต่มึงตกไปเลยไง มึงไม่ได้แบบจะตกอะมึงตกไปแล้วอะโอ้ my god
โอ้โห
กลับมาหกแปดเมตรเหมือนเดิม
ตอนนี้ได้กี่นาทีวะเนี่ย อู้
ทำไมอะ
สามสิบนาทีเลยเหรอ
สี่สิบเอ็ดนาที
งั้นปิดคลิปเลยดีกว่าเราได้กันแค่นี้แหละโอเคไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายใครที่อยากให้ปิดตาเล่นอะไรอย่างนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด
ป้าสี่สิบเอ็ดนาทีไปได้ร้อยกว่า โอเค บาย
subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ ไปดีกว่า
อู้
กินข้าว
บ๊ายบาย
เออ
เออจริงไปกินข้าว